กินน้ำอะไรกันจ๊ะ
สุดยอด
สุดยอด อือ
เดี๋ยวโม่ไม่สบาย
อ๋อ คนไหนป่วยคะ
โม่
โอ้แล้วพี่ทูน่าป่วยไหมลูก ฮะ
แม่
อ้าว ไม่ป่วย จะกินน้ำของคนป่วยหมดเลยอะเกลือแร่อะอืม ไม่รู้คนไหนป่วยกันแน่
โม่
โอ้นิโม่นิโม่ฉีดยามาใช่ไหมคะ
ใช่
หายยังลูก
หายไปเลย
หายแล้วค่ะ โอ้พี่ทูน่าแข็งแรงพี่ทูน่าบอก อืม
ยังไม่ตัวเด็ก
ฮะ คนนี้ตัวเล็กเหรอ
ใช่
อ๋อ แล้วคนไหนตัวใหญ่คะ
ไม่น่า
โอ้พี่ทูน่าตัวใหญ่เหรอลูก โอ้เก่งมาก
ยังว่าตัวเล็ก
อ๋อ หายป่วยแล้วเนาะ ไหนยกมือขึ้น แข็งแรงไหม ใครแข็งแรงยกมือขึ้นคะ
ไม่ดูหน้าจอ
อ๋อ พี่ทูน่าเหรอลูก โอ้ เก่งเนาะ
ยังว่าเป็นเด็ก
อ๋อ หายแล้วเนาะ
ยังไม่ดูว่าเป็นเด็ก
จ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายกันลูก บ๊ายบาย เล่นสไลเดอร์เหรอลูก เหรอ อ๋อ ทำสไลเดอร์เหมือนที่ป๊าป๊าทำให้ที่ไปเที่ยวกันใช่ไหม โอ้โอ้
ไป
ไหวไหม
ไหวไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลย
เด็กเลย
เรียบร้อย เบาๆเบาๆลูกเบาๆ โอ้
ไม่ไหว อันนี้ มันมือ
อืม
จะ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 โบยโบ
ตาโม่เหรอ
ใจดับไปแล้ว
พี่ทูน่าเอาน้องไม่ไหวหรอกลูก ลากน้องไม่ไหวหรอก
ใจมันนะนะเนี่ย
ตาโม่นะบอก
ใจใจมันนะโอเค
พี่ทูน่าลากน้องไหวเหรอ
ไปไปไปนั่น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 แบบป๊า
เออ โอ้จะทำแบบป๊าป๊าจะลากไม่ไหวใช่ไหม
ใช่
อืม
เดี๋ยวมัน
น้องตัวโตกว่าลูก
นะ
อืมโมมั่งโมมั่งอืม นั่งจีนั่งจี ไหวไหมลูก ไหวไหม พี่ทูน่าลากน้องไม่ไหวหรอกลูกเอ้ย อูด
ไหวไหว ไหว
อ้าวไหวเหรอลูก โอ้
ไปเลยไปไป
แข็งแรงเหรอ โอ้โห
ไป
พี่น่าแข็งแรงอ่ะ สุดยอดเลย
ไป เลย
อือหือ โอ้ไม่กระดิกเลยอ่ะโอ้ กระดิกไหมปึ๊บ
เต้นดูน่ารักเลย
ลากได้เหรอ กระดึบกระดึบไปแค่นั้นเหรอ มันจะไปถึงเมื่อไหร่แล้ว
เจ๋งมาก
โอ้โห เจ๋งมาก
ตาเจแล้ว
เยี่ยม
ตานั่งเลย
เธอนั่งเลย
เออ
เบาๆลูกเบาๆเดี๋ยวพี่ทูน่าหงาย โอ้โห ดูสิ นีโม่ลากทูน่าสบายเลยอ่ะ
ไม่ได้ไหว นั่งเลย นี่จะเจอ
พี่น่าระวังพี่น่าระวัง
น่ากินแล้วหนึ่งสอง
ระวังหัวนะลูก
ถึงแล้วจะเจอ
โอเค ตบมือให้ตัวเองเก่งมาก
เลยตรงนั้น
เยี่ยมเอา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 ลากน้องไหวไหมลูก
ไม่ไหว
ไหวเหรอเอาแข็งแรงเอา
ไปเลยจะเจอยังไง
เอา
โอเค
ระวังลูกระวังระวังพอแล้วพอลูกพอนีโม่ พอแล้วลูกเดี๋ยวล้มลูกพอ พอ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 แล้วลูกพอ